ฮะ เฮ้ยเร็วชิป
จะเข้เหมือนไอ้ดิจิมอนเลยอะ
อ๋อยังเนี่ยว่ะ
อ๋อน้องแจ็คอยู่บน บาย เซตบนชัวเลย
เอ้ยนายไปเจาะอย่างนั้นแล้วมันจะเกิดยังไงอ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ลาก่อยนะ ฮะ ไม่ก็เราเจาะให้มันขุดมาจากดิน อ่ะ ยาโอกรีดไหมนะ
ไม่
โอ้ข้างบนมีเฉินกับแจ็ค
ยาโอคงช็อกอะเจอคู่นี้ล่าง
กินแมงหวี่เหรอ
ไอ้แต่ชูแต่คู่นี้เหมือนเคยเจอรอบนึงใช่ไหม ล่างเหมือนจะเป็นยาโอกับซิดหน้า
กลางนี่อาจจะเป็นพีโม
แล้วบนนะ ยา
ดึงดึง
ก็ได้นะ
โอกับเซตเหรอไม่ดิ
ดึง
กลางนี่อาจจะเป็นพีโมก็เป็นได้นะ
ยาโอทีโมฮะ โมเวทโม
นี่ไงทีโม
นี่ไงทีโม
ไม่ใช่
นี่คือโกเลม
เนี่ยทีโม
เนี่ยทีโมอ้าวเฮียติ๊กไม่ได้ no เดี๋ยวใครเป็นติ๊กทีโมทำไมตีแรงจุง ทีโมปล่อยเลเซอร์
ทีโมไฟเลเซอร์ โมเวทโม อ้าว
เหยียดโม
ป่ามาตอนไหนว่าลืมดู
หยอก เป็นการหยอกที่โหดร้าย
อ๋อทำไมฟีพีโมฝั่งนู้นเขาออกรองเท้า
เขาอยากวิ่งทีโมเป็นนักวิ่ง เออก็ว่าทำไมเหมือนจะตาย โอ้ลืมกด ignite เอ้ยลืมกด smite ก็ว่าป่าไม่ใส่ซื้อแม่งเขิน ทำไมเฮ้ยทีโมน่ารักอ่ะฝ่ายเราอ่ะ
ทำใหม่
เวทห้าสี่ เอดีห้าสี่
เออยาสุโอแม่งโอพีอ่ะ
ทำไมยาสุโอ damage เยอะจัง
เอาดีเอาดีตอดคืนตอดคืน เวทมึงยังเบาเวทกูแรงกว่า
โอ้ยโอ้ย
เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ้าว
ยตายซะ
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ไม่ต้องเสียใจไป <laughs> ลิกเป็นอะไร
นึกถึงวันวัน
อ้าว เดี๋ยวคิวเต็ดป่าวะ ไม่มั้ง
เออ ดึงยากใช่ไหม ดึงยากก็หนีได้อ่ะ
ทิติน่าดึงมาไม่ก็บินกลับเลยนะน่ารัก เอาโซลกะหายโซลกะถอย
เอา
กลับ ทำไมรอบนี้กลับเร็วจังวะ
ต้องการความช่วยเหลือครับ
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไปกำลังวิ่งอย่าลืมเอารองเท้าไม่มีตังค์ เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าโซลกะขาเป็นม้าใช่ม้าเปล่าวะ เหมือนตัวสักอย่างแมวเออแมว
แรด
ฮะ <laughs> เสียงลิงน่ากลัวมาก ไอ้โมเรามาช่วยนายแล้วโม เนี่ยเรากำลังมาช่วยนายโม
ไหนวะ โคตรด้วย
รอไปขอป่าทั้งตัว ไม่มีเวล เสร็จจ้าดาวฮิว ว้า
อ้าว
เซตมาละถอยเถอะโม อันตราย ง่า ได้ปะวะเมื่อกี้
ได้
กลัวเสียบัฟ ลงไปเอาบัฟอีกฝ่ายอันตรายไปป่าต่อละบาย
อ้าว
ทีโมกลางกลับบ้านนะจ๊ะ
โอเคจ้ะ
เอาดีเวทมึงกับเวทกูใครจะแรงกว่ากันล่ะ ตอดแม่งจนเลือดจะหมด
ทุบ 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 ทุบมันเรื่อยๆอยากเล่นทีโม่ป่าวะ
ออกแล้ว
เฮ้ยอีกตัวนึงวับอะไรมาอ๋อทีโม่ลืมไปทีโม่นี่ฝั่งเรานี่หว่าอีกตัว สับสน
เดี๋ยวทำแป๊บหนึ่ง
เวทยี่สิบเก้าต่อเวทไปห้าเจ็ดโอ้โหเท่าตัว
ทำไรอ่ะ
โมเฮ้ยขอโทษใช้เอาสเปลผิด ก็ว่าแปลกๆเผื่อเอาแฟดมาเดี๋ยวไปบนแบบ
I just
ไม่
แป๊บนึงกำลังแว้นอยู่
I just wanna try bro.
เครื่องขุด ดินแม่งเครื่องกาก อะไรอะไรซื่อตรงอยู่ไกลๆ
ทำไมไม่ติดล้อว่ากูบอกแล้วกำโทษ
อ้าวบิดแข็งได้อ๋อลืมไปบิดแข็งไม่ได้ซัพพอร์ต
บอกว่าแล้วเดี๋ยว
ว้ายแจ็ค
ทำไมเราเสียงอย่างนั้น
อ้าว
อ่ะโอแตกเขิน อ่ะอยู่นี่ฮะวนมารับฉันจะวนมารับนั่นเองแจ็ค
อ้าวอ้าว อยู่ตรงไหนวะ
แจ็คหายไปในบ่อบาลอน กลางระวังนะแจ็ค แจ็คหายสาบสูญ
ทำ
หายไปแล้วอ่ะ
ทำตัวน่ากิน
นะแต่ช่วยดันเล่นก่อน โอ้เซตอีกฝ่าย เอ ดี เยอะว่ะนะ น่ารัก ทุบ อ้าวไม่ได้คีบเด้อโอ้เขิน บนหายหายหายแม่งหมด
แม่งยังอยู่
โอ้เพิ่งอัพเว้ย แล้วถ้าดึงแล้วมันสะท้อนดึงมาดึงตัวเอง
โอ้ น่ารักฟุ้งฟิ้ง เฮ้ยว้าย
เอ้ย วาย
บายลิกเอ้ยบายโม พูดผิด
เฮ้ยกูไม่ตาย
โหถึงก็แฟด
<laughs> กูไม่ตายกูเป็นไอรอนแมนไอสัตว์
ไปเอาบัฟละบาย อยู่ให้ได้นะขอเวลหกก่อนเดี๋ยวจะมาแกงด้วยความเมามัน
อ้าว อย่าทิ้งไอรอนแมนไว้เดี๋ยวไอรอนแมนตาย
เดี๋ยวขอเวลหกก่อนใจเย็นลืมอัพ skill
ระวังนะพี่โมหายนะเข้าป่านะ
อ๋ออยู่นี่ เอาละสู้กันนะโมได้โมฟังเราได้มันก็ได้ได้ไหม ไม่ได้ จึกจักจึกจัก
โอ้ยโอ้ยกูตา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 ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
โมรอดโมเกาะป้อมเกาะ หมุนอะ โมตายโมตาย
ครับ
แจ็คหายวาย
กูตายกูตายกูตาย
วายวาย
ไว้มึงตาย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 เย่มึงได้มึงไม่ตาย
กูได้ ได้ได้ไง
มึงตายมึงตายมึงไม่ตายไอสัตว์
เลดบัฟกู เลดบัฟกูไปแล้ว
ลิกวับลงเลยค่ะ
เลดบัฟไปแล้วอะ อ้าวเลนล่างแตกตอนไหนวะ เราเรียกว่า
เออว่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เปอร์เอ ดี ซี เดี๋ยวออกของ เอ ดี แล้วเอ้ยไม่ใช่โอ้ยเขิน
ของเอดี
พูดผิดพูดผิด แทงแทงแทงไม่ใช่ เอ ดี ออกผิดออกผิด ของป่าขี้เกียจออกแล้ว
เอาไว้เอดีจุด
อย่าโอกาสกำ
มีอันตี
เดี๋ยววิ่งมาปาดฮะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาหวานฮะ
ไปปาดให้
ปาด เมื่อไหร่จะเวลหกเนี่ยขาด อี เอ็กซ์ พี อีกสองเนี่ย จะได้หกให้ดิ
ไปตีนกเลยนาย
โอ้
อ้าว
ตีนกเลยนาย
โมเดี๋ยวเราไปช่วยรอแป๊บขอเวลหก
อืม
เวลไม่ทันคนอื่นเขาเข้าไปตายเมื่อกี้ เขินแป๊บ เย้ด้านตีแล้วโมเรากำลังไป
โอ้
มาเร็วๆ
เข้าแบบ
มันดีดว่ะ
เถอะนาย เออถ้านายมาเราฝากนายหวาดตรงนี้ด้วยถ้านายผ่าน
โอเค ถ้าผ่านนะ อาจจะไม่ผ่าน อาตายก่อน เฮดอีโมตุบ ตุบ ตุบ ไม่โซลกะมาจากไหนตกใจ
โอเค
อุ้ยกูจะตายแทน แป๊บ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 
อ้าว แปะ
ไม่เข้าเดี๋ยวอันตราย
ระวังอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่า
โมระวังโมนะโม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 
เป็นไงล่ะ
เข้าไป
อ๋อเต็มหน้าเลย
ต้องการความช่วยเหลือครับ
ไว้พลิบ
เป็นไง
ไปโมเดี๋ยว
ถ้าเล่นกับบอทนี่กรีดวิ่งเข้าหาบอทตายหาไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายแจ็คมาอีกแล้วระวังแจ็ค แจ็คเหมือนจะป่าแทนกูเนี่ยไม่เข้ามาป่ากูเนี่ย เดี๋ยวโมเรากำลังไประวังแจ็คตูดเอ้ยระวังตูดแจ็คเอ้ย
แจ็คตูน
เอ้ยงง
เอ้ยเอ้ย
แจ็คตูนนั่นแหละ
ตายตายมึงตายตายเออนั่นแหละเออ
อีกแล้วอ้าว แล้วกูอันติทำไม
อ้าว
นึกว่าไม่ได้ไม่ได้ดูเลือด
มอไฟมอไฟ มอไฟขุดดินมอไฟขุดดิน
ขุดดินไม่เอาเปลือง
ไม่เอา มีง้างขุด
กวนตีนไหวเหี้ย
ดินไม่ต้องกราบ
อ้าว
เรามีบ้านพร้อมที่ดินให้
หายไม่บอกวะ
บอกไปแล้วบอกว่าอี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 แจ็คอยู่เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเดินผ่าน
บอกไปแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาดิเหี้ย ได้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ได้ได้แจ็ค เล่นอย่างนี้ได้
เขาคุยกับแจ็คหรือเราวะเริ่มงง
อุ้ยตัวนี้เดินมาตรงนี้สิ
เอองงเหมือน งงเหมือนกัน
เอาแจ็คมาแจ็คมา
อ้าว
เออถอยดิเออถอย กลัวตัวเอง กลัวตัวเองไม่ถอย
อย่าหนีดิพี่โม่งอย่าหนี นะ
มึงก็เหรอ
โอ้
อย่าอย่าอย่าพูดมากกูกูรำคาญ
จ๋าเด้าที แจ็คจ๋าเด้าที แม่งเด้ากูเลยอะโมมาแล้วไม่กลัวแล้วไปกลัวละ
ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้บอกมันลืมผิดด้าน ของกูอะ
กูขอโทษ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอยู่กับกูก่อนอยู่กับกูก่อนอย่าทิ้งกู
เราคือปลา support เราคือปลา support
มันมาไอ้เหี้ยกูเกลียดตัวนี้
เราคือปลา support
ป่า support
หน้าที่ใหม่ ไม่เคยมีใครเล่นมาก่อนไม่มีใครอยากเล่นแต่อยากเล่นเหมือนกันน่าลองอยู่
ปิ้ว
ยาสุโอะหายอ่ะ
ปลา support นะฮะ
ไม่คีบกูตัวสุดท้ายแห่งโลก
ฮะ
แจ็คหายจ้า
ระวังขึ้นบนระวังขึ้นบนระวังขึ้นบน
โอ้โหเห็ดโมแม่ง
ทิตาน่าหายยาสุโอะก็หายวะ
เอาละฮะระวังกลางนะจ๊ะ กำลังวิ่งไปหากลาง รู้สึกกลางเอ้ยเดี๋ยวอยู่กับโมกันสงสารโมว่ะ
อยู่กับโมอยู่กับโมไปอยู่กับโมไป เห็ดรอบด้านกูจะกลัวทำไม
โม เรามีอันตินะโม ฮะยาโอะมาแล้ว
อ่ะ มาอย่าออกมาอือหือ
เดี๋ยวเช็ควาดก่อน
ดีนะกูไม่ปล่อยอันติไป
มันมามามากลางมากลางหนึ่งคนเอ้ได้ยินเสียงวาผูกูดีเว้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเฮ้ยงานเข้าแล้วเดี๋ยวโมรันขอโทษ ฉันขอโทษฉันขอโทษโมฉันขอโทษฉันผิดเองว่า เอา
เอ้ย
อะไรของมึง
ไปเลยโมเราให้นาย ยาโอนายพลาดละ นายพลาดละยาโอ วินวอพ่อม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสารต่อสารต่อเออนั่นแหละ
อ้าว
เอ้าจะตายก็ไม่บอกจะได้อันติให้
โอ้ เออว่ะลืม
อ้าว
โมลาก่อน โมเพื่อนเราศูนย์
เอาไงวะพี่โม
แจ็คอยู่นี่นะจ๊ะ ระวังด้วยจ้ะโม
โอเคโอเคโอเค แน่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 
โอ้
แน่แน่
แน่แน่ไอสัตว์
มีการโผล่หน้าออกมาโชว์นิดนึงโอ้ถ้าแม่งเหยียบหมดดงนี่อิ่มนะเนี่ย
เอาไงเอาไง อืมตอดแม่ง
เอาเอายังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง
แม่ เอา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 ควาย
มาแจ็คแจ็ค
ดึงอีกดอก
ควาย ควายเอาเอาเข้ามาแดก เข้ามาแดกทำไมแดกทำไมแดกทำไมไปไหน
แจ็คก็โง่นะไม่ช่วยเพื่อน
ไหนเอาแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมา
นั่นแหละ
เอาเลยตูมโอ้โห
แจ็คมาแจ็คมาแจ็คมามามา
แจ็คแม่งเหยียบอะ เหยียบได้โง่มาก
มาเอามาดิมาดิ
เดี๋ยว
เฮ้
ไปขอขโมยบุปั๊บเดี๋ยวมา
เอาไงจะเอายังไง
เฮ้ยครับ
อีกฝ่ายเฮ้ยได้บุไหม ยังไงดี ไม่เป็นไรโม
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คก่อนเอาแลนด์มาร์คเอาแลนด์มาร์คกลับมาก่อน
สร้างแลนด์มา
มึงคิดกับกูอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไอสัตว์หมายถึงเกม
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
แล้วแต่
เมื่อกี้
โสรกาได้คิว
เมื่อกี้เราอยู่เฉยๆนะ
โมเรากำลังไปอันตียี่แปดวิ
นี่ถ้าโมมาไอ้นี่ถ้าไอ้ไม่ใช่นี่ถ้าไอพีโมมานะมึงกูได้แดกสองตัว แจ็คบอกกูไม่กล้าแล้วพีโมกูเริ่มกลัวมันแล้ว
ดาวดี
เอามาไม่บอก
อะไรพีโมอะไรอะไรพีโมวิ่งมามึงวิ่งมา
ดาวคลิป
เจ้า
เฮ้ยกำลังไปรับกำลังไปรับ
วิ่งมามึงวิ่งมากูไม่มีใครยิวให้ไม่เป็นไรยิวดีมากดีมาก
อ๋อโซลากาฮิวสวย
อ้าว
แต่ไม่รู้กูจะตายก่อนหรือเปล่า
กำลังวิ่งไปรับนะฮะแป๊บนึง
ช่วยช่วยช่วย เร็วช่วย
มึงเข้ามาสิมึงเข้ามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยโดนดีดถอยละถอยเลยถอยเลยถอยถอยถอย
โอ้ แฮนวิ่งมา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 ปล่อยปล่อยแฮนวิ่งมา
อ้าวมันไม่วิ่งเว้ย
เฮ้ยรอดเหรอทีโม่
ก็กูเป็นไง
สัตว์
โอ้โหมาไม่รอด
ไม่คิดโอ้
มึงมาจากไหนมึงมาจากไหน
ไม่รอด
ไม่เหยียบเห็ดเพื่อนกูด้วย
อ้าวปุยมาไงเนี่ย เอ้ย
สามตัวนะฮะบน
เศษซาก
ลาก่อนโม ตายยังวะยังใช่ไหม
เราบอกไหนแล้วเอาดิยี่เลย
อ๋อสวยโดนคลิปทั้งหมดนะฮะ
โง่ระวังเว้ยให้ช่วยไหมเพื่อน
มาดิ
เฮ้ยโมเก่ง สี่ตัวยังไหว
โอ้โหมึงจะ
อ้าว
เฮ้ยลิฟเราว่า
ไปเปิดอันตีม
ย้ายเหอะ มดยืนห่างๆเนี่ยพยายาม
เกาะป้อมไว้โมเกาะป้อมไว้
ให้นั่นเดี๋ยวเรากอบป้อมแล้ว มึงก็เต้นทำมะเขืออะไรล่ะ
ยืนเดาธนู
ไอ้ดอก
โมโดนด่า
โอ้
โมอย่าร้อง โมผู้จากไป
ยังไม่จาก
อ้าวยังเหรอแหม
เอายังเหลือด้วยนะ
ยังเหรอ
เอ้ยใช่ ยังไม่ได้ทำงานในเออไม่ใช่งานกูช่างแม่ง
อะไรอะไร เอามาดิแจ็คแจ็คมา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 อะไรจะเข้าหลังเหรอ
อะไรมามามาไฟมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงพี่แข้งดึงอะไรวืด
มาเลยมาเลย
ทีมนู้นพิ้วหรือว่าทีมเราเคี้ย
เต็มตัวเต็มตัวช่วยหน่อยนะ แม่งมาสองมาเลย
โอ้ยทำไมกูโดนแทน
ไม่มีอันตี
ๆอ่าเข้ามาดิเงาเข้ามาดิ ไม่กลัวหรอกเงา
ไม่คนหรอกเรา
โอ้ยเจ็บว่ะ โอ้ยิงไม่โดนด้วยเขิน
อ่ะ
บายโอ้
แหวกกลาง
ไอ้ล่างระวัง
ล่าง
อยากมาดันบนอ่ะ
พี่โมไปแล้วไปแล้วพี่โมขึ้นขึ้นบนแล้ว
ปะล่าง
นั่นเนี่ยกูว่าแล้วเกือบเหยียบแล้วกู
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
บนโดนฆ่าเฮ้ยเซตอ้อมตูดเซตเด้าตูด แม่งมาสองตัวแล้วเอาไง
โอ้ยกระเด้ง กระเด้งเป็นนมเลย
ยังไงเนี่ยเซต
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีขอร้อง
เซต โม่วางเห็ดระวังตรงนี้
ระวัง
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบยับ
แล้วแต่ แล้วแต่นะ
อ๋อเยี่ยม
คนลงทุน
ตุ้ง
ช่วยกูหน่อยด้านหลังพี่ระวังหลัง
คุยอะไรไม่ได้โม
อย่างนี้ไม่ดีนะเนี่ย
อุ้ยเฮียเตี้ย
ไอ้
อย่างนี้
สอง
เหี้ยเอาเลย
อย่างนี้ไม่
เตี้ยสอง
พี่เอาเลย
ดีนะเนี่ย
สูงหนึ่งไอ้เฮียบาลอนช่วยกูด้วย
เดี๋ยว
บ้านเราเยอะขึ้น
บาลอนช่วยด้วย
โทษทีที่รัด
มึงอย่าด้วยเมนกูยิงบาลอนอย่าอย่า
มามามาขึ้นมาเหอะตรง
โทษ
เตรียมแว้นนะโม
นั้นเราเสียเปรียบ
อ้าวโมไม่อยู่ไป
โทษทีพี่ที่รัดไป
แล้วจะ
แล้วแต่ด้วยนะ
มันสมัยใส่บาทได้ไหมอยากรู้ ไม่ได้
ไม่อิงไหนเลยล่ะลูก
อยากรู้ ทำไมเอาอีกนายแม่งหวาดไม่ไม่ทำลายโลก
หวานไหม
ลาคีปลาทั้งหมดไม่ได้แล้วอ้าว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนทีพ่อมึง
เหลียว
ไป
บนหาย
ไว้ทำไมแมวแล้ว
เหอะอยากได้มากอยากได้อยากโดนมาก
อืมตบป้อมตบ ตบ
โอ้ยเจอพ่อมึง
เยี่ยมโอ้ยอีโม กูอุตส่าห์อันติอีโมโผล่เลย
อ้าวแหวกกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยระวัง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 
อุ้ยโทษ
อ้าว เฮ้ย
เนี่ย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 ช่วยกูหน่อยตอนเนี้ย
อุ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยอีโมอีโม อ่า
อ่า
ไม่อยู่แล้วอุ้ยขอบคุณมากที่ติน่าไม่ทิศทิศอย่าทิศ
ไอ้ทิศ
ชิดไอชิด
ไอ้ทิศไอ้ทิศเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
ไอชิด
ไอ้ทิศ
เปิดอย่า pentakill
ไอ้โมระวัง
ไอ้ทิศเอ้ยไม่ใช่แจ็คดอสัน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 มึงตายแจ็คแจ็คดอสันดอสันดอสันนั่นแหละดอสัน
pentakill pentakill ตันเต็ม สัตว์ เกาะเกาะเกาะป้อมไว้เดินวนรอบป้อมไว้
เออ
อ๋อสวย
นั่นนั่นแหละ อ
ขายของป่าแล้วรู้สึ
โดนละกา
ือโอ
กป่าไม่ไหวว่ะ
กัน
้ เจ็บปวด ฉันหิวป้อมได้ไหม
ป่าไม่ไหวมันต้องเล่นอย่างนี้
ลืมลืมป้อมแตก <laughs> ลืมว่าป้อมแตก
อ้าว
อ้าว
บาย
ยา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 
ตายยังวะ
เออพีโมพีโมตัวกระเจียวกูอะ ยิงทีแม่หน้าไหม้เลยพีโม
มึงยิงกับไฟเหรอวะคิดว่ามึงเล่นแบนอยู่เหรอ
กูเนี่ยไม่
อยากเอาทีโม เลิกป่านะ
เดิน
ชิ
ป่าไม่ไหว
มาก็โดนดิเพื่อนเดินมาก็โดนดิอะไร
มโมยเดส
อ้าวทิติน่าบินมาสวยแล้วมึง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ถ้ามันมันแทงอย่างวะทิติน่า
อ้าวเด้งเลย
เฮ้ยทิติน่ามีรองเท้าด้วย
ไม่กลัวอยู่แล้วเอาจะเอาปะล่ะ
<laughs> บิดแข็งเดินน่ารักอ่ะ
แล้วไม่กลัวจะเอาปะล่ะ
อ้าว
ถามซับมั่งลูก
อ้าว
ซับเหนื่อย เนี่ย
ทับเหนื่อยก็เหนื่อยดิ
ซับวิ่ง อ้าว
จะเอาปะล่ะ
support สวัสดีโอ้ยทนคีปโอ้
โหล่างปล่อยล่างอีกแล้ว
แอะ อีโม่ทำไรอ่ะ
เฮ้ยยาสุโอะสบายมาก
ยาโอคงระแวงน่าดูดูแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ทำได้ไง อ้าว
น้องน้องทอดยังไง
เชื่อผม ป่าบ้านมันอย่าเข้าเลยถ้าไม่จำเป็นนะ
ขอทุบพื้น
ลิกไปยืนหวาดอะไรตรงนี้วะ
เหยียบตูมอ้าวไม่ตูม
ไปไปไปพี่ลิกพี่ลิกอยู่กลางไปไป
หาเรื่องไอ้โม
เดี๋ยวแทงเอง
หาเรื่องไอ้โม
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางพี่
ไอ้โดนกูอีก
เดี๋ยวกันเองก็ได้ล่างอะ
ไออัพ <laughs> ไออัพ
เราให้เราให้ผีนายโม
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อันติวารัสนี่มันผ่านคีปเปล่าวะ
ไม่รู้
รอให้ก่อนรอให้ก่อน
ลองไหม
ไอตี
โมแทงป้อม
โอ้ย
มันอยู่ล่างกันกี่ตัว
วาไม่แทง
มีบนสองมี
น่าจะมียา
เอ้ยบนไอ้
แจ็คกับเซต
ยาสูบ
นี่มันบนไอ้นี่มันบนนี่อย่าลืม
เอาตัวเองเป็นว่า
น่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เชี่ยสามอ่ะ เอ้ยติ๊กผิด
ว่าย
อ่ะสองเคไหว
ว่าย บายโม
ลาก่อนอัพนะต้องมีชีวิตดาวเชียงพูดไม่จบเลย
โอ้โห
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เยอะมาก ไม่ไม่ได้เล็งนะแต่จะบอกว่าเยอะมาก
อ้าว
เอา
ด้วยฉันด้วย
ตอดตอดป้อมไปตอดป้อมไป
ออกไว้ก่อนเดาป้อม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดาป้อมเดาป้อมเดาป้อม
จะเอาปะล่ะ
บนหาย
กลับกลับกลับ
โอ้ยไม่เอา
ระวัง
กลับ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 
แล้ว
โมไปโมไปโม
กลับกลับกลับ
ไปแล้วโมเอียอะไรกูชื่อโมเว้ยไม่ชื่อโม
ไป
โมอยู่นี่
โมแม่
แจ็คจ๋าเดาดีแจ็คเอ้ยไม่เดาละเวลแม่งนำ บายจ้า
เดี๋ยวก่อนย้ายดันกลางได้นะมึงสร้างแลนด์มาร์กในแถวบ้านมึงให้เยอะเลยเดี๋ยว
แรงมาก
ตอนนั้นแม่งตั้ง
ว้ายแจ็คเข้าโค มาแจ็คมึงอย่าเข้าให้เข้าแล้ว
โมเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาได้เอาเอา
เยี่ยมโมโมเราคือแทงซับเราไม่ป่าแล้ว
แทงหลังเอา
เจ็บป่าแล้วเหนื่อย สงสารโมเรารักโมกำ
มาเราตัวที่
เอาตัวที่
อุ้ย
นี่พี่โมงแต่กูเล่นมากูยังไม่เอารองเท้าเดียวเนี่ย
เออเหมือนกันเลย
มีมูฟควิกจะออกทำไม
เฮ้ยคนไม่ออกรองเท้ารักมากเฮ้ยกลางเยอะว่ะกลางเยอะกลางเยอะ
เยสเวทเวททำไมทำไมพลังเวทเลขสวยวะสองสองสองพรุ่งนี้อย่าลืมซื้อนะพี่ ฟิลิกฟิลิกอย่าลืมซื้อสองสองสอง
โดนแดกแน่นอนมั่นใจ
เฮ้ยอยู่อีกแป๊บนึง
รับรองถูกถูกแดก
เชื่อป่ะเดี๋ยวดังโป้ง อ้าว
อะไรของมึงอ่ะโอ้ย
อืมหิว
เนี่ย
การได้อีก
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโดนแน่โอ้โห
ก่อน
ดึงตัวใดตัวหนึ่งมาให้ผมหน่อยก็ได้พี่
โอ้
โอ้ฟาก
แลดูมีความสุขนะ
ไปแหละ
โอ้ฟากฝากไฟฝากไว้อยากใหญ่
ว้าสวย
เอาโดน
อ่ะสวย
โดนด้วย
อ้าวโทษ
โมสวยมาก
สัตว์ร้านหาเหี้ยเลย
ไอ้เฮ็ด
เขิน
สลกาลาไปให้
คนเดียวโค
พี่ ทำไมพี่ใจดีจังเลย
มาเตรียมตัวสร้างแลนด์มาร์คแถวบ้านเลยตอนนี้ผมพร้อมแล้วเอาเลยเอาเลย
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวในป่าไม่สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวเห็นเหี้ยอะไรไหม
โอ้ดึง ดึงแบบใช้จิตวิญญาณ
โอ้ย
ไปไหนโม่โอ้โม่มีวิ่งโม่มีวิ่ง
โซช่วยหนูด้วยโซ
โมโมไม่มีมานานแล้ว
แกล้งลิกทำไม
โซวิ่งไปโซ โซอันตรายอันตราย
เยี่ยมลิกเราคือแทงซับอุ้ยชนลิก ต่อไปที่เหลือ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ขอต่อไปที่เหลือนะเมื่อกี้ทำไว้ตัวนึง
ถ้าอยากถ้าอยากจะยืนยิงกับผมก็จัดให้ได้ครับ
ยืนยิงกับโซลกาเหรอ
ไม่ให้ เราคือ support ขุดดินแบบ
เนี่ย
เดี๋ยว
สรุปคืออาร์เป็นซับไปแล้ว
ไอ้
อีไม่ถึง
เฮ้ยเราต้องขู่มันเว้ย เราต้องขู่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ไว้ ไว้เข้ามาดิลุกเข้ามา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 
เดินวนเลยไม่นาย
มันไหลละ
เข้าวะรอเข้าเหตุรอเข้าเหตุ
เราคือซับเราขอโทษ
เราคือซับเราขอโทษด้วยนะ
มาที่ที่นามึงเขา เข้า กูจะถึงกูจะซับแต่กูก็มี damage โอ้ยกูไม่เอาแล้ว
อ้าว
เจ็บมานาไม่มี
อ้าว เจ็บ
ขุดดินกลับบ้านละ โอ้ย โอ้
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอ
เฮ้ยเมื่อกี้บิน
เอาแล้วเอาโม
อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซับ ทำไม
แผ่น
ไม่มีอัน
ซับ
ดิสบิน
ตินะ
ลิกแผ่นดิสบินนะพี่เห็นปะ
ไม่มีอันตินะ
แม่งโดดไปแผ่นดิสตามอย่างน่ารักอะ
ทำไมวาร์ปกลับมาเต็มเบย
เขาเรียกว่ามาหาเพื่อน
ยืนรอตังค์ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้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 
<laughs> ยืนรอตัง รอกี่ร้อยนะเอ้ยไม่ใช่กี่สิบ โอ้โหสามกี่ร้อยกู
ห้าสิบ
แต่ไปรอแป๊บเดียวเองมั้ง
มั้ง
เฮ้ยออกรองเท้าแล้วเว้ยทุกคนจงภูมิใจเราออกรองเท้า
กูไม่
ไม่น่าจะตบมือ
กูออกอะ
เฮ้ยยาสูบมา
ยาสูบ
เอาเลย
เอาฮะโมเดายาสูบ
จะเอาก็เอานะผมไม่ว่าแล้วผมไม่กลัวแล้วพอดีกูสร้าง
ไม่น่ากลัวดูเห็ดดูเห็ดแล้วไม่น่ากลัว
กู กูสร้างแลนด์มาร์กในบ้านมึงหมดแล้วมาเลย
ยาโอแดดมาก็มีจุกอะโอ้โห
มาเลยมาเลยกูสร้างแลนด์มาร์กในบ้านมึงเต็มแล้วมาเลย
มีตัวแชร์ damage ว่ะ เอ้ยแต่อีกฝั่งก็อาจจะสร้างแลนด์มา
เฮีย
มาเลย
ร์คระวัง
สงสารกูหน่อยค่ะ
ได้สวยมากโคตรโง่เข้ามาตายเออ
โอ้ยพ่อมึงมาโอ้ย
อ้าวพอมึงมา
เอาดีเอาดี
ยัง
อู้
เอาดี
ได้อีกอะ
กดอันติทำไม
เอาดี
ช้าไปนิดนึง
ไม่ตกใจตกใจเมื่อกี้
ไปโซโล่มันก็เอ้ยไม่เอา
ไป
คิดว่ากูกลัวเลย
เรามีเกาะจะแจกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดาไว้ตรงนี้
กูไปด้วย
ห้าสี่
บอกแล้วกูสร้าง
สามสองหนึ่ง เดี๋ยว
ไม่มีใครมังกร
ตบไม่ตาย <laughs> ตบไม่ตายเขิน ใครพร้อมเดาบ้างโอ้ยแม่งเดากู
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อีกสิบสี่สิบสามวิสิบวิ
แล้วไม่มีใครมังกรเลย
เดี๋ยวไปสร้างแลนด์มาร์กในบ้านมึงอีก
ขู่เล่นแม่ง ลิกพร้อมไหม แม่งพร้อมมั้ยล่ะ
นี่รอตูก่อน
เดี๋ยวเห็ดเห็ดเห็ดลิกอ่ะ ใครจะเข้า
รอก่อนกำลังอัดรอ
กูเสีย
ใครจะเข้า
ก่อน
สละ
อ้าวเห็ดหาย
อ้าวไม่มี
รอกูก่อนกูอัด speed ไปอยู่เฮ้ยรอกูด้วย
อ้าวแผ่นดินกูหาย
แผ่นดิน
เฮ้ยไม่มีอันตีอ่ะ
อย่าทำเพื่อนกู
เอาเลย
อ้าวเอาต่อ
เอาเลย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 แหมโมเปิดได้แล้วนี่โมเปิดได้แล้วนี่
ใครได้อีโมบ้างอีโมเนี่ย
ไม่ได้ที่
อ้าว
อีโม
ก็บอก
อ้าวทิศอ้าวทิศลุงทิศรอด้วย
อีโม อีโม
ก็บอกแล้วไม่มี
กูได้
เฮ้ยเฮ้ยทิศเออโอเคไปละ
สบาย
อ้าวตายกูตายช่วยกูด้วยคิดจะตีกูคิดตีกูคิด
กลับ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 
คีบคีบคีบไว้ไม่อย่าคีบ
ตีกู
ทะเลาะกับคีบ
คีปกูเยอะมากเลยนะหนึ่งต่อ คีปกูเยอะมากหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยตองหนึ่งอ่ะ
เมื่อกี้ ตอนเพื่อนเขาบอกกันไม่ไม่กดเกาะให้ ตอนโมจะโดนคลิปตีตายกดให้ อย่างอย่างมึน
โคตรงวงเลยมึง
นี่มาแล้วดึงมาแล้วอย่างนี้ต้องลาด
อย่างนี้ต้องรัด
อีกตัวอีกตัวเดินมามาทำอะไรมาทำอะไรขอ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 เอไอสัตว์ movement movement ก็ตายซะไอสัตว์ movement movement
หรือกันเลือดร้อยแปดสิบแล้วน่ารัก
กูบอกแล้ว
ไปทุกคนมังกรกันถุย
แม่งชอบเล่นพีโมงเกียร์นี่แหละแม่งเกียร์นิดหาย
อ้าววืดเฉย
เอ้า
ทีมเราโหดครับก็ดีใจ
โมจะเอาเหรอ โมจะเอาเหรอโมจะเอาเหรอโมจะเอาเหรอ
เอ้แต่ตัวเล็กเดิน
ทีมเราโหด
เอาไงเอาไงเอาจะเอา
น่ารักดี
ทีมเราโหดโอ้ยเดิน
ไงเอาไง
แล้วทำไมไม่ดันกันเลยวะดันนี่
ผิดทาง
ก็
มั่งดิ
คิวก่อนไงเราต้องคิวก่อน
ได้แต่คิว อ๋อคิวเพื่อเกิดใช่ไหมแล้วอีกฝ่ายก็เกิดตาม
เฮ้ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหแม่งอัดกูสองอ่ะ
ไปดิไล่รออะไรเนี่ย
ดึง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 
เฮ้ยโซละตาโซ โซโซช่วยกูหน่อยโซ
ไม่มี skill แล
อีติ๊กอีโซ
โซโซ
้ ว
โซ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 
ไม่ไม่ช่วยกลับ
ดูมานาโสสงสารโสหน่อย
อ้าวอีกฝ่ายยอมว่ะ เฮ้ยอีกฝ่ายยอม เฮ้ย
ฮะอ้าว
โอ้อะไรวะ วิกตอรี่เออเอาต่อ